อ้าว เอ้า เสียงใครเป็นอะไรอะ <laughs> โอเค ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Dark Soul เวอร์ชัน Roblox กันอีกแล้วเช่นเคย หรือเป็น Elden Ring เวอร์ชัน Roblox ผสมผสานกันนะ ก็เกมนี้ชื่อ map มีชื่อว่า Derelict ออกเสียงผิดออกเสียงถูกก็ต้องขอโทษด้วยนะ <laughs> โอเค อย่างแรกเลย ก็เดี๋ยวขอพูดอย่างนี้ก่อนนะ คือท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจกับภาพที่เห็นนะ เพราะว่ายูปรับภาพเป็นระดับ 5 ไว้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ายูปรับระดับ 10 เนี่ย มันจะไม่ไหวนะ เพราะว่ายูไปดูคลิปของเมื่อวานนี้ละกระตุกมากเลยจ้ะ ยูก็เลยต้องปรับให้ภาพมันเหลืออยู่แค่ระดับ 5 มันก็สวยอยู่หรอมั้งนะ ก็พอเล่นได้ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ แต่ถ้าเกิดว่ายูปรับสวยแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ ก็ ตามสภาพที่เห็นนะ <laughs> โอเค ท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยเห็น คอมเมนต์เมื่อวานนี้มาแบบเยอะมากๆ ยูก็รู้สึกดีใจนะที่แบบมีคนมาคอมเมนต์เยอะแบบนี้เพราะว่า อย่างน้อยก็แบบมีคนให้ความสนใจกับคลิปของช่องเรามากขึ้น เราก็ดีใจนะ มาอย่างแรกเลยสิ่งที่ท่านผู้ชมอยากรู้กันมากที่สุดนะก็คือให้สอน เอาเป็นแบบพื้นฐานของช่วงต้นๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวยูกะจะสอนแบบเป็นขั้นเป็นตอนอยู่ละ โอเค ก็เลยหยิบยกเรื่องนี้มาพูดก่อนเลย คือสิ่งแรกที่ท่านผู้ชมส่วนใหญ่น่าจะถามกันเข้ามาก็คือ ไอ้เกาะเนี่ยของแต่ละขั้นเนี่ยมันทำยังไงอะไรยังไงบ้าง ซึ่งเวลาที่ท่านผู้ชมกดไปที่อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้จ้ะ ดูนะ level crafting เป็นเลเวล 4 เลเวลธนูนะ crafting เป็น 12 ชื่อก่อนนะ อันนี้คือชุดสายธนูนะ crafting 25 เห็นไหมมันจะขึ้น crafting แบบนี้ให้ท่านผู้ชมทุกคนเลยไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะ ที่มาดูไอ้เจ้า crafting ตรงนี้คือมันจะบอกเลยว่าเขาต้องการเลเวลเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง แล้ว level crafting หาจากไหน level crafting เนี่ยได้จากการที่ท่านชมเนี่ย หาอุปกรณ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน level crafting ของเรานั้นเพิ่ม แต่สิ่งที่ยูอยากจะแนะนำท่านชมในการหาเงินแล้วก็การหา level crafting ด้วยก็คือเจ้าสิ่งนี้ แล้วเจ้าสิ่งนี้หาจากไหนหาจากถ้ำจากถ้ำคริสตัลถ้าผู้ชมคนไหนไม่อยากรอให้ยูแบบพาไปผจญภัยหรือว่าพาไปสำรวจอะไรเงี้ยก็สามารถไปเดินสำรวจก่อนได้เลย แต่ยูจะบอกว่าไอ้แร่พวกนี้อยู่ที่ถ้ำคริสตัลจ้ะนี่ Inner Crystal Rai ก็ให้แนะนำให้ไปหา แล้วก็ step ของยูก็คือ step เดิมเพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่นเหมือนเดิม แต่คลิปนี้ยูจะไม่ได้มาสอนแค่หา level crafting นะ คือยูจะพาไปหาของที่มันใช้ในกิจวัตรประจำวันของท่านผู้ชมที่มาเล่นช่วงแรกๆด้วย ก็คือ นี่ ไอ้เจ้าเตาผิงเนี่ย มันเอาไว้เผาแร่แปรรูปแร่ให้เป็นแร่บาร์ซึ่งท่านผู้ชมช่วงแรกเนี่ย สิ่งที่ต้อง craft เลยนะ คือจะมีแร่ iron bar กับแร่ steel bar ซึ่งทั้งสองอย่างนี้สำคัญทั้งสองอย่างเลย เพราะว่า มันเอาไว้ craft พวกเกราะ tier สูงๆได้ อย่างเช่นเกราะไอ้เจ้าพวก ถ้าจำไม่ผิดนะ ไอ้เกราะ เมื่อก่อนที่ยูชอบเล่นก็ใช้แร่ steel นี่ steel bar 6 อัน อันนี้ก็ใช้ plasma core ไอ้พวกนี้เดี๋ยวยูจะพามาหาอีกทีนึง แต่ไอ้พวกเนี้ยจะเกี่ยวกับเลเวลการ เก็บเกี่ยว ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเน้นการเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุด แต่ช่วงต้นเนี่ยท่านผู้ชมไม่ต้องไปคิดอะไรเกี่ยวกับพวกนี้มาก ก็ให้แนะนำให้ใช้ดาบ iron sword แล้วก็บวกกับดาบพวก steel sword พวกนี้ดีกว่า และแน่นอนถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมถามอยู่ว่าเอาพี่แล้วถ้าเกิดว่าผมต้องการอัพอุปกรณ์นะผมต้อง ทำยังไงล่ะ ก็คือให้กด E ค้างที่ไอตรง craft ของเลยจ้ะกด E ค้างนะ แล้วก็ให้ไปคลิกที่อุปกรณ์ที่ท่านผู้ชมจะ อัปเกรดแต่ ในขณะที่ท่านผู้ชมสวมใส่อุปกรณ์อยู่เนี่ย ให้ถอดออกมาด้วยนะจ๊ะถอดออกมาด้วยนี่อย่างเช่น you จะ อัปเกรด รองเท้าของ you ให้เป็น tier สูงกว่านั้นก็ให้ถอดออกมาก่อน แล้ว นี่เข้าไปแต่ you อัปเกรดไม่ได้เพราะว่ามันใช้เงินตั้ง15,000แล้วก็ไอหินอัปเกรดแต่หินอัปเกรดเนี่ย you มีแล้ว แต่ก็เงินก็ไม่พออยู่ดี <laughs> ดาบช่วงต้นเนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปอัพดาบพวก iron sword นั้น ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะอัพดาบจริงๆเนี่ยแนะนำให้อัพดาบ steel ไปเลยดีกว่า เพราะว่าจะได้ประหยัดหินอัปเกรดด้วย เพราะว่าช่วงต้นเนี่ยในการที่ท่านผู้ชมเล่นเกมเนี่ยหิน ไอพวกอัปเกรดเนี่ยมันจะหายากมากๆ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่ได้ลงดันแบบระดับสูงแล้วก็ระดับยากเนาะ แต่อย่างเช่นแต่สาเหตุที่ you มีหินอัปเกรดเยอะขนาดเนี้ยเพราะว่า you ลง quest รายวันเห็นไหม quest รายวันอะไรพวกเนี้ยแต่ you ยังไม่ทำเลยก็เพิ่งตื่นนะเนาะ <laughs> เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมใครที่ต้องการจะหาแร่จริงๆเนี่ย แนะนำว่าให้ขุดแร่ช่วงต้นเนี่ยจนเลเวลประมาณ20แล้วก็ไปขุดแร่ iron ที่ถ้ำ ซึ่งแร่ iron เนี่ยแน่นอนว่าท่านผู้ชมต้องผ่านสะพานไอ้ข้างหน้าเราไปให้ได้ก่อนเนี่ยสะพานหรือว่าปราสาทไอ้ตรงที่มันจะมีบอส สลับท่านผู้ชมมือใหม่ที่ต้องไปตีทุกคนเลย เพื่อที่จะได้ข้ามไปโซนถัดไป ฮะปะ เดี๋ยวเราว่าไปกันเลยเพราะว่า you ผ่านเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยผ่านสะพานกันมาได้แล้วใช่ไหมก็ให้หันหลังมาจ้ะมันจะมีต้นบอนไซอยู่ตรงนี้ น่าจะต้นบอนไซนะ น่าจะถูก ก็ให้เดินไป ตรงนี้ แล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยจะสังเกตเห็นโครงกระดูกทางด้านซ้ายมือ ให้ลงไปลงดีๆนะจ๊ะ หรือว่าจะใช้ทางลัดในการลงก็ได้ ก็ไม่ได้ว่ากัน แต่จะเจ็บตัวนิดหนึ่งนะ <laughs> ให้เดินมาทางนี้จ้ะ ตรงไปนะตรงไปมันจะมีเส้นทางเอาไว้ให้ท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยเดินกันเรียบร้อยแล้วแหละ แต่อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยจะสำรวจมันหรือเปล่า แค่นั้นเลย พอหลังจากที่เราเดินตามเส้นทางมาแล้วเนี่ย ก็ให้ เกาะขวาไว้นะเกาะขวาอย่าลงข้างล่างนะอย่าลงข้างล่าง ให้เดินตามเส้นทางตลอดทางนะจ๊ะตลอดทางทางนี้เลย มา มันจะมีถ้ำอยู่นะตรงนี้ ให้เดินไปอ่ะ มีคนตีหอยอยู่ด้วย <laughs> มองซ้ายเอาไว้นะจ๊ะท่านผู้ชมเพราะว่าท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นตรงนี้เลย เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้จ้ะให้มองไปตรงคริสตัลขาวนะคริสตัลขาวแล้วก็มาตรงนี้เห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ให้ขุดนะเดี๋ยวขุดโชว์เลยจ้ะว่ามันเป็นยังไง โอ้โหว้าวหมดเลย <laughs> เร็วเกิน นี่คือสิ่งที่ท่านผู้ชมกำลังตามหาก็คือ iron ore ก็คือเป็นแร่เหล็กนั่นเอง <laughs> ปะดีตัว แล้วไม่ต้องห่วงในการที่ท่านผู้ชมรีตัวเนี่ยมันไม่ได้เสียอะไรนะ แต่มันแค่เพิ่ม stat การตายในเกมเฉยๆ <laughs> โอเค หลังจากที่ warp กลับมาที่แรกๆแล้วใช่ไหมจะว่า warp มาทางอ้อมก็ได้นะ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ ให้ไปตรงโซนเดิมเลยจ้ะ ก็คือโซนนี้ นี่ เราจะไปสถานที่ขุดถ่าน ซึ่งท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่า ไอ้แร่ steel อยู่ตรงไหน แร่ steel มันก็คือแร่เหล็กนั่นแหละจ้า แต่แค่ต้องมีของเพิ่มเติมในการ craft แค่นั้นเองก็คือแร่ถ่าน แต่แร่ถ่านเนี่ย มันจะอยู่ตรงพวก ปราสาทของพวกจักรวรรดิสมัยใหม่ เดี๋ยวยูจะพาเดินไป ก็อยู่แถวๆโครงกระดูกแหละ ให้เดินมา หลังจากผ่านปราสาทเนาะ ให้เดินมาตรงนี้ นี่มันจะมีเส้นทางไปอยู่ อ๋อใช่ใช่ใช่เพิ่มเติมนะ spoil ในคลิปนี้ก็คือไอ้บนเขาไอ้รูปคล้ายๆกับ สัตว์เนี่ย มันจะมีไอ้นี่อยู่ คัมภีร์เวทเดี๋ยวจะให้ขึ้นไปด้วย <laughs> แล้วก็ปูเนี่ยอย่าไปตีนะ ถ้าไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าปูเนี่ยนะว่าเป็นบอส map นั้นๆเลยก็ว่าได้แนะนำว่าให้อัพเลเวล stat หนึ่งก่อน แต่มันจะมี quest รายวันที่ไม่รู้ว่าทาง develop เขาแกล้งหรือว่ายังไงนะ คือมันมี quest บอสปูเข้ามาด้วย <laughs> ใครที่ต้องการจะทำ quest รายวันไอ้บอสปูก็มาตีเจ้าตัวนี้นี่แหละ มันอยู่ตรงโครงกระดูกนี่แหละจ้ะแล้วหลังจากที่ท่านผู้ชม save เสร็จใช่ไหม ก็ให้เดินไปอีกทางหนึ่งจ้ะหนีทางนี้ เดินตามเส้นทางเลย มันจะมีปราสาทของพวกจักรวรรดิอยู่ จริงๆอยากเปิดภาพสูงนะแต่กลัว lag มากเลยเราเปิดสิ เฮ้ยไม่ค่อย lag เพราะว่าทางนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากก็เลยไม่ค่อย lag สักเท่าไหร่ แต่อย่าเพิ่งเปิดเลยเพราะว่ามันจะทำให้ท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยดูคลิปของช่องของยูแล้วก็กระตุกไปด้วย ไปลุยกันเลยจ้ะระหว่างทางเนี่ยจะตีเจ้าพวกนี้ก็ได้นะจ๊ะเพราะว่ามันจะ drop พวก fragment ด้วย นี่ fragment เอาไว้ประกอบพวกชุดแล้วก็พวกการทำดาบอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะก็แนะนำว่าให้ตีตีมันไปด้วย fragment เนี่ยเอาไปขายเป็นเงินได้ใครที่ทำทุกอย่างตันหมดแล้วแบบพวกชุดเกราะพลาสมาหรือว่าพวกเกราะ steel เริ่มต้นเนาะใครทำพวกนี้ครบแล้วก็แนะนำว่าให้เก็บไปขายหน่อยก็ดีเป็นแหล่งทำเงินเหมือนกัน <laughs> แต่ใครที่ต้องการทำเงินจริงๆเนี่ยสามารถขึ้นไปบนปราสาทได้นะไอเนี่ยเห็นไหมขึ้นตรงทางไอตรงนั้นไปเลยจ้ะมันจะมีเจ้าพวกอีเนี้ยเต็มไปหมดเลย ก็จะมี เป็นที่ฟาร์มไทเทเนียมนะแต่ระวังเลยนะมันมีตัวดาบด้วยซึ่งตัวดาบเนี่ยแรงมาก <laughs> ก็หลังจากผ่านอุโมงค์ตรงนี้มาปุ๊บให้เดินเลี้ยวซ้ายเลยจ้ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ถ้าผู้ชมจะพบกับแคมป์แคมป์หนึ่งจะเรียกว่าแคมป์ได้ไหมเป็นศาลาก็แล้วกัน <laughs> พอมาตรงศาลาใช่ไหม โอ้ shit เพลงหลอนมาก เพลงหลอนเกินไป ขอไม่เปิดก็แล้วกันนะ ไอ้เจ้าตรงเนี้ยจะสามารถนั่งได้จ้ะนั่งได้นั่งได้นั่งได้ แล้วก็ เข้าไปทำลายกล่องได้ไหมเออไม่ได้ เยี่ยม <laughs> ก็ ที่ขุดแร่ถ่านจะอยู่ตรงนี้เลยจ้ะ มันใช่แร่ถ่านไหมอ่ะเดี๋ยวยูจะพิสูจน์ให้ดู นี่ จริงๆแค่อ่านชื่อก็รู้แล้วนะ นี่จ้ะแร่ถ่านไอ้เจ้า Bile Root เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง มันมีประโยชน์ตรงที่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเอาไป craft เป็นยาหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆได้แต่นานครั้งจ้ะกว่าจะได้เห็นเอามาใช้จริงๆนะนานครั้งมาก และแน่นอนนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องหอยูด้วยจ้ะยูจะไม่ <laughs> ยัดความรู้ให้กับท่านผู้ชมภายในทีเดียวเพื่อคลิปนี้หรอกนะ เพราะว่าเดี๋ยวสอนแบบเป็นขั้นเป็นตอนก็แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะแบ่งเป็น part เป็น part เป็น part ให้ สถานที่ต่อไปที่ยูจะหาให้ก็เดี๋ยวจะเป็นสถานที่ ของแร่ silver ก็แล้วกันเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวยูไปหาให้ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็น Shadow Silver สองอย่างนี้สองอย่างสองอย่าง แต่มันจะมีแร่แร่หนึ่งที่ยูพูดไปในสองหัวข้อนี้ที่ยากที่สุด แต่จะเป็นอะไรนั่นเดี๋ยวยูจะพูดในคลิปหน้าจ้ะ โอเคจ้า see you again จ้าแล้วเจอกัน บ๊ายบายจ้า <laughs>